พี่เจนี่นะมั้ยนะ เออ
เจ้าเอ้ยเจ้า ฟังต่อเมโตตุนมาลีน้อยใบย่อยดอกขาวปีเสดเด็ดปันสาวและอีนางแตดเก่า ตีละสามนีหอมขึ้นเขาโลดเหล่า จัดเหมือนกูแก่นจันที่ว่าดังปันคำปิเลตันปันใด ใจก็ยังได้เซลไอก็ดงดอก หนาบาดเดียววันนี้มาจางบุออกข้างหิมโหก็เป็นกุกดอกขาวปีเสดเด็ดปันสาวและอีนางแกดเก่ากันว่าโอมปันคำปีได้เข่าใจน้องเปิ้นติดตามทางใจเชวที่โหใจนะปาลูกปินเปียวเมื่อนาไฟเดินหาเดี๋ยวมาจูบน้องยิ่งหลาเมจะขับเก่าลงยองเดี๋ยวนามาทำใจหน่อยปันคำเลยก้อยบอกมาตักตอบอูเปิ้นลู่จับตึกนาวการมาจับการตันตุนโตหน่อยปันคำได้บ่าวดาอีหักหลาว่าแล้วโกนปีข้างไข่ หนาบาดเดียววันนี้น้องขึ้นว่าลูกเกี่ยวใดดงเสงไผเปียงกินแต่ปืนเบอร์เก่าว่าเกี่ยวหน่อยน้อยหวีเศษมุนมุนกุนตึงโตจึงมาแต่งยอว่าลูกเกี่ยวหรือว่าปิ้นลูกเกี่ยวอาหรือว่าปิ้นลูกแก้วหรือว่าปิ้นลูกแก้วอีนางใครดูกันว่าปิ้นลูกแก้วเซเตเอาไปแก้วกับไผ นาบาดเดียววันนี้น้องขึ้นว่าปฏิบูตสิเลหาวันจุมสุมจักสิกสกุลหาวันฟูปินสันใดและแต่ปืนเมื่อเก่า ว่ากาบอกพร้อมตึงโดยกาบแขนให้เปียงตันและอีนางไข่ลู ว่ากาบตอยอมาใส่คอลูกแก้วคุณละห้องมือเก่าจองว่าไผเตียงยอตานว่าหมูโคทะเปนีอานีดูไพยอตานและเตปืนเมื่อเก่า นาบาดเดียววันนี้มียาเจ้าก็ปีเอ๋ยมีมีว่าลูกเกี่ยวใดดงแสงจะมียิงลามเกี่ยวโพตายผีเป่ามันอยู่เฝ้าสนตุงดิมเขตโอเวงก็เปียงเทงไก่ริมน้องนำใหญ่ วันวันขอปากกวางดุงไม่นี่หาหนอต้องขายนับหลายปีหลายเดินเล่งอินทีนี่อดหยาบมีวันหนึ่งมาก่อลุงอาบดินตานำตีสลาใหญ่นาตีจะมีนักใจดีเกี่ยวหอนแดงวีเศษกามาคุณเกี่ยวเตไทยยิงหลาเบาหัน นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นหึงบานานเต้าไร นางโลดใดป้ามันได้พระสูตรกะพุดออกต้องเมเกี่ยวก็ปิ้นแหงกุนใจ วัยรุ่นเขาใจหาเกี่ยวโพเป้งและบาจบเตโปยหลาตายแล้วขึ้นมีลูกบุตตาก็สุดปัญญาและปินโปลูกเต่า วันวันโกอ่อยเอื้อนุ่มลูกเต่าบุญหนักกรรมะเจ้าได้ปีหนึ่งปีปลายจะมีพญาปัญญาภายเจ้าสวยเมืองลูเวตมันโดดได้เกตจ้าวนาแก้วเบาดีโพปินโคลายสีไว้เมืองเราบาซ้ำสาเป็นการหยาบจ้าเมืองกว่างบดโม จาที่ว่ายิงบะมีโพสิเลกะเกิดมีลูกเต่าเขาจึงจำเสนาเจ้าจุ่มนั้นว่าเออเอานะไปปล่อยดันเมือง
ไก่ก็เนาะ กูได้สุขมาเมื่อกี้
นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นนะก็เปิงเลอใจ จึงบอกปันลูกเต่าว่าวันพุธเจียงมาเยาพญาเจ้าก็ตื้อประจากเสเมืองขี้เกิ้งหือสองหน้าได้เมลูก เมื่อวันพุธเจียงมาเร็วลูกก็บอกเมมาดา ว่าหือเมหาเอาผู้ปาพร้อมดำเตนนี่ลงดอกเมก็เอามาอับนอปือตึงลูกบุตตาเจ้าก็มาจิเต้นแล้ววันหาปอเกิด นาบาดเดียววันนี้ดูเดิดใหม่นักนำก็ปรากฏหันมาหันตามตาแล้วบอกปันลูกเต่าจะว่าบุญละห่องเบอร์เก่าก็เจ้าหักขี้เกิงบุญมีเจ้าขี้เกิงอันใดก็ลูกก็ได้หันหน้าปอแล้วใครบอกเจเจปันเพภัยของสองตุนเมลูกวันพุกเจียงมาแล้วพญาเจ้าก็ตื้อประจากเมืองคำยามนั้นหนักใจดำเขิงโกธาเกตใหญ่ วันใหม่เจียงมาแล้วก็เลยจัวลูกบุตตากับตึงภริยาขี่หลังเตียวเต่าตานหนาเขาลอดเลี้ยวประตูขอบริมเวงเจ้าก็มาเจนจากกึกในใจว่ากูก็เป็นกุนและแม่กูก็เป็นกุนปอตุนขึ้นเป็นนาคเจ้าจะมาติดลากสินไปเมโปโห นาบาดเดียววันนี้หลุดหันขาหันโย จะว่าขยมเขาจักบูดก็จึงว่าปฏิสังขายโยต่างอ่อนต่างเตเมื่อก่อนยามนั้นปอนักก็มาอับแก้วลูกน้อยก็เต็มแตกดีดีเปิ้นกล่าวมาว่าไว้ก็ว่าเป็นลูกแก้วดีดีเปิ้นซื้อมายามอัน
โอ้ตาไม่บวชแล้ว แต่ว่าได้มาหกปีนี่
นาบาดเดียววันนี้เดียวปีมาฝันกำเก่าก็ใครเล่าบอกไป ผมจับโหใจและพี่น้องเฟยมอนสถาใหญ่มาขับตีบ้านตาเป้าตีเขตเฟยมอน
ไปหมอไม่
เดี๋ยวเสียงก็มาทำตุนโตหน่อยปันคำเดี๋ยวก้อยบอกอีหักหลาใครอยู่ตักตอบทำมาอันว่าพระตีบุตรได้หาวันจุมสุมจักสิกนิหาวันฟู
ฉันไม่ไป
มีอินตาตานอยู่ห้องคงฟ้าขึ้นและตาเจ้าพอหันเขาก็วางปันเกี่ยวเขาใส่ตกยอดเมื่อเกี่ยวลอดฟ้าก็เมื่อเมียนจุมคุ้มเกี่ยวจุมไปจึงตาบูดเกี่ยวฟูเดียวจึงตาสิกแดนเมืองเดี๋ยวตามเปิงห้องในธรรมว่าปินเจอนี